คือมันมีความโหดเหี้ยมในวิธีการจัดการ
มันต้องจินตนาการเลย
อ่า
การเป็นการฆ่าที่คุณต้องอาศัยจินตนาการมาก
คือมันโหดเหี้ยมในแบบที่คุณเห็นภาพแบบ คือมันเราไปเทียบกับแม้กระทั่งอย่างผมรู้สึกอย่างเทียนอันหมันนะรถถังกับคนยืนเนี่ย มันไอ้นั่น
เทียบไม่ได้
มันไม่ได้คือไอ้นี่มันเหี้ยมแบบมันเหี้ยมแบบ
อืม
เหี้ยมผิดมนุษย์มนา
เห็นต่อหน้าต่อตา
อืม
แขวนคอลากคอคนทั้งเป็นเผาทั้งเป็น
ใช่ อ่า
เอามีดเอาไม้แทง
อืม
อวัยวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันเหี้ยมอย่างสัตว์อะนะฮะมันเหี้ยมอย่างสัตว์
แล้วต้องย้ำด้วยว่าพระเป็นคนยุให้ทำกับคนไทยด้วยกันด้วย
มันก็มีอีกมิตินั้นด้วย
เวลาคนไทยเห็นคนศาสนาอื่นฆ่ากันบอกเอ้ยคนพุทธไม่มีฆ่ากันศาสนานั้นศาสนานี้ฆ่ากันเองโอ้คนพุทธเนี่ยฆ่ากันเองเนี่ยโคตรโหดเลยที่6 ตุลาเนี่ยพุทธกับพุทธฆ่ากันทั้งนั้นนะครับ
อ่า คือ
แล้วพุทธกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นคนยุให้มาฆ่าให้ฆ่านักศึกษา
ไอแต่ว่าเวลาผม
พระผู้ใหญ่เนี่ยตัวดีตอนนั้นเนี่ย
ถ้าไปดูในเพจของ iLaw นะครับเขาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับ
ครับ
6 ตุลาคมนะครับเขาบอกว่า 6 ตุลา 19 คือหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญหน้าประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่สะท้อนถึงความรุนแรงที่เจ้าหน้าที่รัฐกระทำต่อผู้ชุมนุมจำนวนมากโดยใช้อาวุธและกำลังถึงขั้นลงมือต่อผู้ชุมนุมนิสิตนักศึกษา และประชาชนนะครับ ในเพจ iLaw เขาบอกว่าหากจะทำความเข้าใจเหตุการณ์ 6 ตุลาต้องย้อนกลับไป 17 พฤศจิกายน 2514 ก่อนนะคุณชูวัฒน์นี้ผมเท้าความนิดหนึ่งนะผมอ่านที่เพจ iLaw เขาโพสต์นะฮะจอมพลถนอมเนี่ยยึดอำนาจตนเองนะฮะ 17 พฤศจิกายน 14 สภาวะที่บ้านเมืองตกอยู่ภายใต้การปกครองของคณะทหารทำให้ประชาชนนิสิตนักศึกษาก็ลุกฮือขึ้นชุมนุมประท้วงรัฐบาลเรียกร้องให้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญถาวรในเดือนตุลาคม 16 จากการชุมนุมยืดเยื้อต่อเนื่องมาจนถึง 14 ตุลาคม 16 เกิดการปะทะระหว่างผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่รัฐใช้มาตรการปราบปรามผู้ชุมนุมที่รุนแรงจนทำให้ผู้ชุมนุมหลายรายเสียชีวิตทำให้รัฐบาลทหารยิ่งขาดความชอบธรรมทางการเมืองจนท้ายที่สุดจอมพลถนอมเนี่ยนะฮะตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง และเดินทางออกจากประเทศไทยไป นะฮะแล้วหลังจากนั้นนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งสัญญาธรรมศักดิ์นะครับเป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้งแล้วหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรีคราวนี้ผ่านไปเนี่ยในระยะนั้นในเพจไอลอเขาบอกอย่างนี้ สภาพปัญหาเศรษฐกิจและความพยายามกลับเข้าประเทศของจอมพลถนอมเนี่ยส่งผลให้เกิดการชุมนุมนะฮะถ้าจะ เอาตัดให้มันสั้นๆเนี่ยนะฮะส่งผลให้เกิดการชุมนุมเนี่ย 6 ตุลา 2519 และเหตุที่ทำให้การชุมนุมครั้งนี้ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะเหตุการณ์สังหารหมู่ครั้งใหญ่ของประเทศส่วนหนึ่งมาจากการใช้ความรุนแรงในการปราบปรามผู้ชุมนุม นะครับเป็นอาวุธปืนอาวุธสงครามปราบผู้ชุมนุมในมหาวิทยาลัย ข้างในมหาวิทยาลัยเลยนะ
ครับ
ในที่เรียนนะฮะที่เรียนหนังสือฮะ
ครับ
อืม
นะแล้วเหมือนเป็นการปิด ปิดล้อมแล้วก็ปราบ
ล้อมปราบ
ปิดประตูตีแมว
แล้วแต่ที่ตีเนี่ยคือ
ปิดหน้าธรรมศาสตร์แล้วด้าน
ล้อมฆ่านัก นกพิราบ
ท่าน้ำก็มีการส่งทหารเรือมาไม่ให้คนลงน้ำ
ครับ
แล้วมีบรรยากาศถ้าคุณเห็นภาพเก่าๆมันจะมีการบังคับให้ผู้ชุมนุมนอนกับพื้นสนามฟุตบอลถอดเครื่องนุ่งห่มแล้วก็หมอบคลานไปกับพื้น
อืม
คือมันมีความโหดเหี้ยมในวิธีการจัดการ
มันต้องจินตนาการเลยการเป็นการฆ่าที่คุณต้องอาศัยจินตนาการมาก
คือมันโหดเหี้ยมในแบบที่คุณเห็นภาพแบบ คือมันเราไปเทียบกับแม้กระทั่งอย่างผมรู้สึกอย่างเทียนอันหมันนะรถถังกับคนยืนเนี่ย มันไอ้นั่น
เทียบไม่ได้
มันไม่ได้คือไอ้นี่มันเหี้ยมแบบมันเหี้ยมแบบ
อืม
เหี้ยมผิดมนุษย์มนา
เห็นต่อหน้าต่อตา
อืม
แขวนคอลากคอคนทั้งเป็นเผาทั้งเป็น
ใช่
เอามีดเอาไม้แทง
อืม
อวัยวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันเหี้ยมอย่างสัตว์อะนะฮะมันเหี้ยมอย่างสัตว์
แล้วต้องย้ำด้วยว่าพระเป็นคนยุให้ทำกับคนไทยด้วยกันด้วย
มันก็มีอีกมิตินั้นด้วย
เวลาคนไทยเห็นคนศาสนาอื่นฆ่ากันบอกเอ้ยคนพุทธไม่มีฆ่ากันศาสนานั้นศาสนานี้ฆ่ากันเองโอ้คนพุทธเนี่ยฆ่ากันเองเนี่ยโคตรโหดเลยที่6 ตุลาเนี่ยพุทธกับพุทธฆ่ากันทั้งนั้นนะครับ
อ่า คือ
แล้วพุทธกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นคนยุให้มาฆ่าให้ฆ่านักศึกษา
ไอแต่ว่าเวลาผมเข้าใจว่ามันมีความพยายามที่จะไม่ให้รำลึกเพราะว่ามีความพยายามที่จะเล่าอยู่เสมอว่า
พระผู้ใหญ่เนี่ยตัวดีตอนนั้นน่ะ อืม
อันเนี้ยไม่ต้องรำลึกเพราะว่าอันเนี้ยฝ่ายที่รวมตัวกันเป็นฝ่ายต่อต้านระบอบ มันมีความพยายามที่จะไม่ให้รำลึก
ไม่แต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่กล้าพูดอย่างนั้นไงเขาไม่กล้าพูดว่าฝ่ายที่รวมตัวกันเป็นฝ่ายต่อต้านระบอบเขาใช้วิธีไม่ให้รำลึกโดยการกดไม่ให้คนกล้าพูดเฉยๆ
อืม ให้เงียบๆไป
คือ 6 ตุลาเนี่ยเห็นยังไงก็ตามคนมีอำนาจก็ผิดนะ
แต่14ตุลาพูดได้เพราะว่าแค่เอา แบบทหารออกไปอะไรเงี้ย
คือมันเป็นการโยนบาปไปที่ถนอมณรงค์ประภาสไง14 ตุลาแต่6 ตุลาเนี่ย
ใช่ ใช่
ถ้าโยนบาปไปที่ใครแล้วมันยุ่งไง
อย่าพูดถึงมากเพราะฉะนั้นแต่ว่า
มันถึงมีสำนวนว่าอย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บ
มันเป็นกระบวนการ ฆ่าอย่างเป็นระบบมันมีการสร้างขั้นตอนของกระบวนการปลุกเร้าให้เกิดการฆ่าและทำให้การฆ่ามันชอบธรรม
อืม ถูก อืม
ฮะ
เอาศาสนาเข้าไปใส่
อืม
ฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป
แล้วก็เอางี้ ว่าพวกนี้เลวต้องฆ่า
ฮะ
ใช่แล้วคนที่ยุให้ฆ่ามันเยอะไง
แล้วก็
มันไม่ใช่แค่ทหารทำมันไม่ใช่แค่ตชดไง
ยังเป็นระบบ
อ่า
ทุกระดับ
มีการยุมีการพูดออกสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยวิทยุยานเกราะนะครับตัวละครที่ออกมาพูดก็มีตั้งแต่อย่างนักเขียนที่เสียชีวิตคุณธรรมยุทธมยันตีก็ออกมาพูดด่านักศึกษาทุกวันพระผู้ใหญ่ออกมาพูดทุกวัน
อืม อืมอืม อืม ครับ
นะครับนักการเมืองซึ่งเสียชีวิตไปแล้วที่ตอนหลังมาเป็นนายกของประเทศไทยก็มาพูดอย่างเงี้ยทุกวัน
ครับ แต่ว่าอันหนึ่งในเหตุผลซึ่งเขาไม่ต้องการให้รำลึกเพราะว่าถ้ารำลึกแล้วมันจะทำให้ดูเหมือนว่า รัฐไทยเนี่ยอำมหิต
ผม
แล้วใช่ไหม
คนผิดยังมีอำนาจอยู่เรื่องง่ายๆแค่นี้เอง
อ่า
ว่าถ้ารำลึกแล้วมันนำไปสู่การเขากลัวนำไปสู่การชี้เป้า
โอเคโอเค
แล้วมันจะเป็นอาชญากรรมของทั้งชนชั้นต่อประชาชน
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของถนอมณรงค์ประภาสแบบ14 ตุลานี่มันคือของทั้งชนชั้นไง
ครับครับ
คือเครือข่ายบางเครือข่ายทั้งชนชั้นเนี่ย
ครับ
ปลุกกระแสฆ่าประชาชนในปี
ครับ
19